ยิ้มอะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็เป็นโปรเจกต์ชื่อเรารวมกันอย่างเงี้ย ชื่อว่ายานิต้า
เออหนูจะไม่โดนฆ่าแน่นะพี่
ใช่ค่ะ <laughs> ใครจะมาฆ่าล่ะคะ
หนูกลัวกลัว
พอรวมชื่อปุ๊บกลัวเลยเหรอ คุณหนิง
หนิงก็กลัวนะคะ กลัวไหมคะ
กลัวอะไรคะ
ก็ตอนตอนแรกแค่ธัญญาหนิงมันก็ยังพอโอเคค่ะ เอาเนี่ยชื่อมารวมยานีต้าหนูก็แบบ
ยานิต้า
แล้วแล้วพี่ย่าเป็นคนคิดพี่ย่าเป็นคนไปเริ่มมาทั้งหมดหนิงก็แบบเอาจริงนะพี่หนิงไม่โดนจริงๆใช่ไหมพี่บางทีหนิงก็กลัวกลัวนะพี่เดี๋ยวนี้จะเดินเข้าออกบ้านพี่หนูก็มองแล้วมองอีกเลยอย่างเงี้ย
<laughs> ก็เข้าบ่อยนี่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย อยู่ใกล้ตัวพี่ไง
พี่พี่หางานเข้าให้หนูไม่แต่อยู่อยู่กับหนิงอะปลอดภัยที่สุดแล้วค่ะอย่าปล่อยให้ไปอยู่กับคนอื่นอ้าวจริงปะล่ะอยู่กับหนิงยังไงก็ปลอดภัยเออโอ้ยใช่ว่าไม่มีใครมาจีบพี่ย่านะพี่ย่าอย่างนี้คนก็มาชอบเยอะนะเออใช่ว่าหนิงไม่เลย
หึงหึงเหรอหึง
ก็นิดนึงแหละก็หลังจากคุณสัญชัยหนิงก็ขอแล้วกันนะเออไม่รู้หนิงก็เกรงใจไงกลัวเขาก็กลัวก็เกรงใจ
แสดงว่าแอบคิดอะไรจริงๆนะเนี่ยถึงกลัวใช่ไหมหรือว่าแอบคิดจริงๆเลยกลัวถ้าไม่กลัวมันก็ต้องไม่คิด
ด้วยพี่ พี่ชายพี่เคารพ พี่เองนั่นแหละชอบทำให้หนูคิดรู้เปล่าเปล่าพี่ก็นาเออ
แต่พี่เป้ก็ไม่สามารถหยุดความจิ้นของคู่เราได้
ก็ก็ทุกคนเขายังชอบอยู่อ่ะ
อ่า
ใช่ป่ะพี่อย่ามองหน้าหนูพี่ย่าอย่ามองตาแบบนี้ทุกคนดูพี่ย่าเวลามองตาดิหนิงต้องคอยหลบเลยอ่ะหน้าแดง
เอาพี่หนิงแม่คิดจริงปะเนี่ยแม่ต้องหลบตาพี่ย่า
เขาต้องแอบคิดแน่ต้องแอบคิดแน่ชอบเขินชอบเขิน
เอ้ยอย่าไปเปลี่ยนเรื่อง
ไม่แต่แต่จริงๆพี่เป๊กเขาก็อาจจะรู้สึกดีนะหมายถึงเราก็ไม่ได้ไปตามเช็คเขาไงเพราะเราก็วันๆก็เนี่ยแหละสวีทอยู่กับหนิงไม่มีเวลาไปตามเขา
อืม อืม
เขาก็น่าจะ happy ใช่ไหม
ถูกต้องพี่เป๊กต้องขอบคุณหนิงเยอะๆนะคะที่หนิงเอาพี่ย่ามาอยู่ใกล้ๆหนิงเสียงสามดูแลให้อย่างดีค่ะ
จริงพี่เป๊กเขาก็อาจจะรู้สึกดีนะหมายถึงเราก็ไม่ได้ไปตามเช็คเขาไงเพราะเราก็วันๆก็เนี่ยแหละสวีทอยู่กับหนิงไม่มีเวลาไปตามเขา
อืม อืม
เขาก็น่าจะ happy
ใช่ถูกต้องพี่เป๊กต้องขอบคุณหนิงเยอะๆนะคะที่หนิงเอาพี่ย่ามาอยู่ใกล้ๆหนิงเสียงสามดูแลให้อย่างดีค่ะ
ใช่ไหม
พี่เห็นบอกว่าโดยประมาณ
ทางหัวใจมันบอกว่ารักเธอจนขาดเธอไม่ได้